ของมีทั้งหมดกี่แบบนะคะที่อาจารย์เจอจากประสบการณ์ส่วนตัวหรือจากเคสอื่นๆที่อาจารย์เจอมาเนี่ยจะมีทั้งหมด3แบบด้วยกันใหญ่ๆเนาะอย่างเช่น 1 ที่ลงเสน่ห์ใส่ตัวเองนะหน้าทองหรือให้ค้าขายดีให้พูดจามีเสน่ห์ให้คนมาหลงรักหลงชื่นชอบอะค่ะอันนี้อย่างเช่นก็จะมีกรณีที่น้ำมันพลายที่เขาใช้กันในการที่ป้ายหรืออะไรเงี้ยค่ะให้เขาหลงไหลหรือหยอดใส่อาหารเนาะหรือกรณีที่เขาไปลงน้ำมันใส่ตัวหรือสาลิกาลิ้นทองแตะลิ้นหรือว่าหน้าผากอะไรเงี้ยค่ะที่ไปลงของใส่ตัวเองให้ตัวเองมีเสน่ห์ขึ้นหรือบางคนถึงขั้นอาจจะไปมีอะไรกับพ่อหมอค่ะเพื่อเอาของจากพ่อหมอเนี่ยลงใส่ตัวเองให้มีเสน่ห์ที่ขลังขึ้นอันนี้กรณีเคสแรกเนาะกรณีข้อ2ต่อจากข้อแรกอะค่ะก็คือจากกรณีที่เริ่มจะสั่งใช้มนต์สั่งจิตอะค่ะอย่างเช่นกรณีเราต้องการผู้ชายคนนี้ที่เขามีสามีภรรยาอยู่แล้วโดยการที่ใช้ในการผูกหุ่นเพื่อให้เขามาหลงรักหรือต้องการทรัพย์สมบัติหรือต้องการแย่งคนของเขามาหรือต้องการแย่งสมบัติของเขามาโดยการที่เช่นใช้กรณีการผูกหุ่นเพื่อเราอยากได้ผู้ชายคนนี้อันนี้กรณีที่คนที่โดนของมันคือเป็นคู่กรรมกันเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้วิธีการผูกหุ่นเพื่อให้ผู้ชายคนนั้นน่ะที่มีภรรยาแล้วเหม็นหน้าภรรยาหรือว่าทำให้เขาเลิกกันและเขามาหาเรา 2 กรณีเช่นในการสั่งจิตโดยการใช้ยันนะคะเขียนยันต่างๆว่ารักกูหลงกูหรือว่าให้เชื่อฟังให้มอบสมบัติให้เราหรือให้รักเราคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะมันแล้วแต่สั่งเนาะตามยันต่างๆมันมีหลายอย่างค่ะคือมันจะผูกร่วมกับข้อแรกอะค่ะข้อแรกคือทำให้เราแค่มีเสน่ห์ให้คนหลงไหลแต่ข้อ2คือการสั่งให้คนคนนั้นอะเชื่อฟังเราไม่ว่าจะเป็นเคสอะไรก็ตามอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างมันจะมีหลายแบบที่เขาใช้กันไม่ว่าจะของเขมรของอิสลามหรือของอะไรก็ตามมันจะใช้วิธีการสั่งอย่างด้ายแดงผูกข้อมือก็มีเหมือนกันค่ะที่เขาใช้มนต์ในการใส่เข้าไปด้ายแดงอะค่ะแล้วก็พอให้คู่เราเนี่ยเขาผูกมันจะยิ่งทำให้คือรู้จักว่าด้ายแดงผูกกันไหมคะผูกนิ้วก้อยกันที่เขาเป็นโชคชะตาที่เป็นคู่รักกันอันนี้คู่รักที่เป็น soulmate แต่อันนี้มันเป็นคู่รักที่เป็นคู่กรรมที่ผูกด้ายแดงโดยผิดกฎของการร่วมในการเป็นคู่รักที่เป็นคู่ soulmate หรือคู่บุญบารมีค่ะแต่กรณีที่มาผูกโดยวิธีข้ามขั้นแบบนี้มันเป็นคู่กรรมที่เขาต้องการเราอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจะผูกส่วน3คือเป็นการสั่งตายส่วนใหญ่ที่อาจารย์เจอก็จะเป็นกรณีแย่งสมบัติกรณีที่เคยเป็นอริกันมาก่อนกรณีที่เคยทำร้ายกันมาก่อนแล้วต้องการเอาคืนอะไรเงี้ยค่ะกรณีอาจจะเคยทำร้ายร่างกายหรือเคยผิดใจกันมาก่อนจนถึงขั้นต้องเจอสิ่งที่ไม่พอใจหรือต้องการให้คนคนนั้นตายเขาก็จะใช้วิธีสั่งตายเช่นเสกตะปูเข้าท้องเสกหนังควายเข้าท้องหรือทำให้ป่วยตายทำให้แบบจิตฟั่นเฟือนหรือบางคนคือแบบสติวิปลาสไปเลยก็มีค่ะมันเป็นเคสที่ค่อนข้างรุนแรงเพราะเอาถึงชีวิตอันนี้คือการยกตัวอย่างของของมีประมาณ3 step ที่ค่อนข้างแรงอย่างที่3หนักสุดเพราะว่าสั่งตายเลยแต่อาจารย์ถึงบอกว่าคนที่ทำกรรมสิ่งเหล่านี้ไว้ผลสุดท้ายคุณก็ต้องรับกรรมในสิ่งที่คุณทำร้ายคนอื่นโดยเฉพาะพ่อหมอแม่หมอต่างๆที่ไปรับเคสแล้วไปทำร้ายคนอื่นมันเป็นกรรมร่วมกันผลสุดท้ายคุณจะไม่เหลืออะไรคุณจะสติวิปลาสแล้วผลสุดท้าย จิตวิญญาณของคุณจะโดนฝ่ายมืดหรือที่เขาหลอกใช้คุณอะไปฝังจิตคุณเอาไว้ไม่ให้คุณกลับชาติมาเกิดหรือให้เป็นทาสพวกเขา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้โลกเรามันใกล้ขึ้นมิติ 5 หรือยุคศรีวิไลแล้วค่ะ ถ้าคุณยังเป็นคนไม่ดีหรือทำร้ายคนอื่นอยู่ คุณจะโดนล้างออกไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณกลับตัวกลับใจทัน อาจารย์แนะนำว่าให้เปลี่ยนใจแล้วกลับมาเป็นคนดีค่ะ อย่าไปทำสิ่งเหล่านั้น อย่าไปเชื่อในกิเลสตัณหาต่างๆ ที่ทำร้ายกันและกันนะคะมันไม่ถูก เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรคุณจะได้อย่างนั้น คุณทำดีเถอะ อย่าไปทำร้ายคนอื่นเลย ยิ่งทำดีได้ดีอ่ะเนี่ยคือเรื่องจริงค่ะ